สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเงิงนะพี่น้องเนาะลืมถ่ายให้เบิ่งสถานที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้พี่น้อง ลงมาเบิดครอบครัวเฮือนซานพี่น้อง โอ้ ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยนี่ครั้งแรก ครั้งแรกตั้งแต่ที่เฮ็ด YouTube มาพี่น้องเอ้ย หลังจากที่อั่นเราถ่ายคลิปอัน ยายน้องหลีดเมื่อวานนี้นี่นี่แว่นี่เด้อ นี่นี่แว่นี่ อันที่ลงไปมอบน้ำหั้นเนาะแล้วก็มีอั่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพี่น้องเอ้ย ฝากเงินมาให้เราบ่เคยมาเรือนเลาจักเทื่อเดะพี่น้องเคยมาตั้งบ่บ่เคยจักเทื่อก็เคยอยู่พี่น้องแต่ว่า ก็บ่ได้มาแต่โดนแล้วบ่รู้ว่าเลาสิอยู่เรือนหรือบ่ เรือนยายน้องหลีดหั้นเด้พี่น้อง อ๋อเลาอยู่อยู่บ่เนาะ นี่พี่น้องมาฮอดเรือนแล้วเด้อ เลาอยู่เรือนอยู่บ่นี่เนาะ ฮะ อ้าวเสียคือบ่ได้น่ะ
เมื่อคืนนี่
อ้าวอหลีติมึง
แล้วคนเงินคนคนเขาเขาจะฟ้องเราอ่ะ มีไฟเขาจะฟ้องเราจะ อ่านก็เป็น เด็กเนี่ย คนหรือมันกินกันอีกเหรอ
เออรถนางหลีดเสียบ่
แม่น
อ้าว ซื้อแต่เฮิงเลย
ชื่อวังนั้นวังนั้นได้เราเขียนชื่อหายดิ
อืมแม่เฒ่าเลาอยู่เทิงบ่เดี๋ยวนี้
อยู่เทิง
เออจั่งขึ้นแล้วได้ซั้นน่ะ
ขึ้นมาเลย
อืมเออ เสียตอนจักโมงน่ะเฮ้ย
จังว่าบูเมื่อนอนคืนนี่นะ มาอย่าตื่นนั่นเช้ามาเลยหาเราบ่เห็นแบบนี้นะ
อืม อืมจ๊ะเอ๋ยาย
เขาว่า
ฮะ
จื่อเราอีกอยู่บ่บ่ว่าติลืมเราแหละ
โอ้ย ช่วย
น้อยเอ้ย
เออ
สาธุให้มึงห่างมึงมีมึงก็ให้
<laughs>
ไม่ใหญ่ก็ใส่บาทพุทธ
เทบาทเบิดบ่โอ้ยมื้อนี้ก็ได้มาให้ใหม่เบิ่งเราไปอยู่ที่นี่ก่อนมันจั่งแจ้ง
เออ เออสาธุ จับคืนนี่
อืม
เออแม่ก็ไปชมโพด
อยู่อยู่ในใช้ไว้ในตารางนี่
ในตารางนะห้องหันแล้วนางเอ้ย สิว่าได้ไรฉัน
อืม
หากตอนเด็กตอนขอนสิแจ้งนะ กูหลุดตกใจขาขาอยู่มันสิเป็นหยังเด้
แต่ว่าแม่เขาบอกว่าคนนั้นจะคนน่ะคนเขาจะคล้องมัน
มันสิเป็นหยังเด้กูว่า อืม
สีดำแดง คนสีส้มหน่อยหนึ่ง
โคตร
เขาเขาจะมาส่งจะมาส่งตอนหกโมงเลยหกโมงไปเจอเขาไปเลย
หกโมงมื้อแรงนี่หกโมงมื้อนี้
สองคนเหรอ เออสองคนเอาไปนะ
ไม่เชื่อ
อ้านมันก็สิสองหั่นแหละนางเอ้ย
แต่ว่า
อืม
คนหนึ่งจะมาส่ง
เฮ้ยเฮ้ย
สาธุ
ยัง
แล้วไปเลยคนหนึ่ง
ยังยังยังเหลืออยู่บ่ทันฮอดหกโมงตอนนี้ฮะก็ สิบเจ็ดโมงยี่สิบเอ็ดนาทีอยู่
กูเลยว่าโอ้ย
คนหนึ่งจะมาส่งแล้วยันยันเขาใส่ขาถึงบ่เพิ่นว
มึงเป็นไผอีนาง เป็นอีซุย มึงก็ถ่ายเอากูนึกกูว่าเบิ่งกูนี่เบิ่งยังก็บ่มีไก่ก็มีไก่ตัวเดียวแม่ลูกอ่อนนี่สองลูกมันเจ็ดโต
<chuckles> อืมเอานี่มีอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้แต่เพิ่นบอกชื่อออกนามห้าร้อยบาทแม่ใหญ่
เฮ้ย สาธุขอบมุกขอบใจสาธุเด้อ
โอ้ย
ให้เพิ่นห่างเพิ่นมีมึงก็ให้ห่างให้มีเด้ออีนางเด้อ
โดย
เบิ่งแม่ใหญ่แน่
โดย
สิแล้วกันหลานกันแหละมันบ่เป็นตาจักคน อืม สาธุ ให้เพิ่นห่างเพิ่นมีมึงก็ให้ห่างให้มีให้อยู่ดีมีแห้งเด้อล่ะเด้
เพิ่นเออเพิ่นเห็น
อ
เมื่อวานแล้วเพิ่นก็เลยฝากมาให้เพิ่นว่าอีตนยายเพิ่นฝากมาให้
เออ อ่า สา
เฮาก็เอามาให้ฝากมาตั้งแต่มื้อคืนนี่แหละแม่ใหญ่เอ้ย
เออสาธุ จนได้เงินแต่เน็บมาหีบแม่อีบัวน่ะให้กูน่ะสิบพันคืนนี่เน็บมาหีบ ว่าน่ะก็เงินตัวเองนี่แล้ว ก็ใส่ แล้วก็เพิ่นก็ย้ายมาหีบใส่บาท ไปต่อยอดน้ำเพิ่นก็บ่ได้ต่อต่อตั้งแต่เงินมึงเอาหายตั้งแต่กูแต่เว้นผมกูก็ต่อเศร้าพัน
อืมอืม
ลงเพนน่ะ
อืม
ตอนมึงไปน่ะมึงก็ให้สี่สิบบาทกูก็สาธุโมทนาทานเบิดนางเอ้ย
อืม
อือ จะแม่นกูนี่ทุกข์ยากอะไรไรเบิ่งได้กว่าเฮือนแม่ใหญ่นี่ก็ได้จักสิแม่นอีหยัง
ก็อย่างมันแม่ใหญ่เอ้ย
อือ สาธุถอดถ่ายเอาแม่ใหญ่แน่
คะแนนว่าเออ
ไก่มีแต่ไก่สองตัวเอิ้นไก่ตัวเดียวแม่ลูกอ่อน
อันเฮ็ดหยังกินเกาะ
กับไก่ โอ้ยแม่บักอันนั้นเอาเอาเอาเฮ็ดมาให้
เฮ็ดกระด้างบ่
บ่แม่บักพันว่าเฮ็ด เฮ็ดเพื่องเพิ่น
โอ้
เพิ่นนำเขามาเอา
โอ้โอ้
อืม กูว่าแม่บัก
สวนสวนผักจ้ะนะอันนั้นน่ะ
อืม
อืม
แล้วไก่ก็เคลียร์อยู่เรื่อยๆอืม
ก็สร้างมันที่มันก็งามพอได้กินอยู่ได้แม่เฒ่าเอ้ย
ก็เก็บกิน
เออ
ผักอีตู่ก็ช่องทำกกเก็บให้แม่
เออเสียมื้อคืนนี้รถน่ะ
เสียคืนนี้ ตอนตอนขนาดกะชี้บ่ายๆเด้อ
อืม
กูตกใจขา
อืมๆ
ขาอยู่กูจะเป็นหยังเด้ กูจะเป็นหยังเด้คิดอยู่
ตกใจอยู่วัดพุ
เออ
อืม
อยู่วัดพุ่นแหละใจก็บ่ดีอยู่
เออๆ
มาเมื่อเช้านี่เนาะเพิ่นอะไร
แล้วก็ก็เป็นว่าสิเสีย
เพิ่นอีหยังแล้วแล้วก็
บ่ได้บ่ได้ใส่โซ่ใส่หยังไว้บ่ซะเฮ้ย
มา
บ่หลอกใส่น้ำใหม่หลอกข้อน้ำใหม่อยู่หลอกข้อน่ะใส่หลอกอยู่
อืม
สงสัยมันถีบไปแล้วก็แจ้งก็ทันหนักอีแม่เมื่อไหร่มันนอนอยู่นี้
โอ้ย กูว่าถูกเท่าใด ถูกเท่าใดไปแห้งซ้ำเนาะ
เมื่อไหร่มันมานอนพักผ่อนอยู่นี่เด้มันลิ้นไผ่สองคืนมันมันเป็นเมื่อไหร่มัน
ว่ะ มา เยื่องเข้าไปห
อืม
มันกับมือกับตีนเขาเด้
อดได้เฮือนพุ่นได้
อือๆ
บอนห้องอีหลีดนอนพุ่น ไผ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 กูก็นอนนะหันได้น่ะบอนกูนอน
อืม
ไผไผเยื่องเข้ามานี่ชูไผขึ้นเฮือนกูนี่เฮ้อ
เพิ่นเอาไปกับบ่ค้ากับสิบ่ค้าไกลไม่
อืม
ไผขึ้นเฮือนนั่นร้อย
กันนะครับ บ่ค้านี้
ไผขึ้นเฮือนนั่นบักอ้อย
อืม
ไปให้ผู้หญิงนี่
บ่ อีเตี้ยบ่ก็บ่ฝาก
อืม
บาดนี่กูเหรอไผขึ้นเฮือนผ้ากูก็อยู่ในข้างกูก็จับผ้าออกมา
อืม
เฮานี่เพิ่นว่ามึงเข้าไปไปซังในบ่อนนั่นกูว่า
อืม
ในบ่อนอีหลีดนอนนั่นดิในห้องนั่น
อืม
ยินห้องไห้ดิมันจะได้เปล่า
กูก็หายได้กู อืมไผสิว่าโอ๊ยป้าเอ้ย
แล้วตอนนี้มันไม่ไหวอยู่ในเฮือนตอนนี้นะ
ป้าเจ้านอนละบ่สั่นสิเนาะเจ้าหูเมื่อบ่เฮามาเฮือนเจ้าได้สั่นสิก็ว่าข่อยนาง
เพราะว่า
อือๆ
อันนี้ระบ่ว่าขึ้นมาหาเยืองเข้าไปจะเยืองหาหยังโอ้ย
ยังยัง ยังตอนนี้ยังไม่ได้ประกายเลยอยู่ในเฮือนอยู่เขา
เสียงคุ้นๆว่ายังยังนี่ไผวะ
เฮ้อ
เฮือนหมู่มัน
หรือเสียงคุ้นๆไผวะยังยัง
ยังสาวชุย
พู้นผู้ยังนะทางนั้น
เออ
<laughs> ทางนี้ยังบ่ได้ยัง
ทั้งละว่านั่นนั่นคือเสียง
ทางนั้นยังยังนะ
สาวชุย
<laughs> ทางนั้นตอบ
เออเสียงอีเตี้ย
เออ
ว่านี่กูก็โอ้ยอีนางมึงเป็นไผลงหลานได
เฮ้ยเราคุ้นๆข่อยคือซีคือคือเคยเห็นแบบมาขึ้นมาบ่เห็นเจ้าอะนะ
อืม
<laughs>
มันบ่แม่นนึกลงคนละสะ
กูว่าชุย แม่ยายขอแหน่เงินมันก็ให้สี่สิบบาทก็สาธุ
เอาเงินมาให้เพิ่นผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้เพิ่นแล้วเอาเงินมาให้เพิ่น
โมทนา อืม
ไปมันเกิดมา
กูก็โม่เบิด
บ่ได้
อืม
เฮาก็ครั้งแรกเด้อสิได้มานี่มาตั้งแต่เหิงตั้งแต่คราวแต่คราวเข้าโรงเรียนพู้น
แต่พูดแล้ว แต่ข้าวพูดแล้วมาอืม
เออแต่คราวเข้าโรงเรียนประถมพู้นเนาะ
อืม
อันมาน่ะก็มาแล่นเล่นซื่อๆดอก
อืม
มาพะวอกพะแวกแล่นเล่น
กูนั่นโอ้ยกูจะไปหาอีชุยเด้ขึ้นอยู่หักย่างบ่ฮอดได้นางย่าง
ชุบ
<laughs>
บ่ฮอด
เฮ็ดได้นะชุบได้ได้สนอนได้ได้สนอนรับนอนคักนอนแน่
กูสิไปขอมันกูหน้าว่ะ
อ๋อปกติปกติฮะมันจะไปยากเมื่อไรแบบ
ขอหาว่ะ งัวก็บ่มี
เออ
เมื่อคืนนี่ไปมานอนเฮือนซะแต่มันเสีย
หั้นเด้นางหลีด
เออ
มาแต่ไสผู้สาวดีด
จ่อย
มาแม่เอื้อยถาม
น้อย
สบายดี
น่ะ
มาแต่เฮือนมิ้ว
มาจากเรื่องอีมิว
สบายดีเพิ่นนั่นติ
แม่น่ามึงเข้ามาของเว้นติ
เห็น
นี่แล้วให้เอาผักมาส่ง
นอนอยู่ไสเมื่อคืนนี่เจ้าให้รถเสียน่ะ
พ่ออยู่วัด
อยู่วัดคือกัน
นั่นว่า
มันอยู่วัดมันก็ไปวัดคือกันอืมอยู่กับอีนี่แล้วรถ
<laughs> มีแต่รถอยู่เรือน
สวัสดีปะลุงมันจะดีดมึงนะ
ก็ได้เพิ่น ก็นอนแล้วอีดีก็ได้
สบายดีป่าลูก
อืม
อืมสบายดีป้าลูกแน่
โอ้ยรถเสีย
กูว่าแม่น่ามึงเอ้ยถ่ายเอาอีดีขึ้นเด้อเฮ้ยเด้อ
ป้า แตง อ่ะเฮาก็มาแต่อันหน้าค่ำเออมาแต่หน้าบ่
อืม
มาจากกอง
มา
อืม
มาแต่ภาคสองมาตามหน้า
กำ
อืม
ตามหลัง
<laughs>
อืม
เพิ่นว่าให้บ้า
อืมสาธุโอ้ย
บ้ามันจะเท่านี้
ฮะบ้านพระเจ้าเท่าไหร่นี่
เพิ่น เออแต่งกันหาเพิ่น
เนี่ยก็
ให้วิทย์คือเพื่อนออกไปแล้ว
ฮะนะในหัวฮะแล้วบอกกูเคยบอก
ให้ตบดินสามบาทเราบอกว่าให้ไม่เจาอันให้ไม่เจ้านี่จองจองกำจองอันค้ามันมา
อืม
มันมาส่งคืน
เจ้าเท่าไหร่นี่
ผู้หนึ่งอย่ามาส่งผู้หนึ่งอย่าไปเลยห้ามมาส่งเขาเสียบเขาเสียบขาหัวบ่ว่าแต่ผู้หนึ่งนะผู้หนึ่งว่าเอามาส่งรถของน้องเขาเองผู้หนึ่งนะว่า
มาส่งก็ มามาส่งก็บ่ยังดอกเฮ้ยเนาะไผสิไปเฮ็ดหยังเขามาส่งแล้วก็ส่ง
แล้วเนี่ย ผู้หนึ่ง
เออ
อืม
ประมาณเอามาส่งซะของน้องเขาว่าจ้ะนะเขาก็เลยสงสัยเขาว่า
มันสิไปกับบักอันนั้นบ่จัก
อย่าว่าสื่อเขาอย่าว่า
อืม <laughs>
โยกูย่านอยู่ได้
เออเว้าบักอันนั้นนี่น่ะได้อยู่แต่บ่ให้เอ่ยชื่อเขาแม่ใหญ่
เอาเนาะเขาหัวใจเขาดอกว่าเป็นไผเนาะบางคนคนอยู่เหมือนกันเขาขาตัวเองเนาะ
<laughs> เออๆ อืม
คนน้ำแดง
อันเพิ่นหิวข้าวสองคืนแล้วเพิ่นว่าป้าเอ้ยเฮาบ่ได้นอนเพิ่นว่ามามื้อน่ะ
อือๆ
มันซ้อมมาแต่เฮิงเติบแล้วเราอ่ะ
กูว่ามึงไปทอดหำกูย้านได้กูว่าสิแหละชุย
อืมอืม
ไปไปแม่ไป
แม่ใหญ่อันป้าย้านคันเห็นรถคนกายทางขี่รถกายทาง
หยาตะไคร้เฮานี่
มันเบิกมือนี่นี่มันบ่ให้กูปาก
อืม
แม่นสิเสียขอให้เลยแม่
อืม ได้ชูเลย
ปีนี้ช่วยปีเลยปีนี้ฮะ
น่าติเนี่ยคือเหนือน้ำตาราง
เรื่องอะไรมันจะเห็นมันจะเรื่องนั้นมาให้
แม่อีบัวก็ให้เงินคืนนี่
อืม
ให้สิบพัน
อืม
เน็บมาหีบ
อืม
ต้องหาสัญญาต้องหาสัญญาเงินตัวเองกับเบิดเลยเนาะ
อืม
อืมโอ้ยกูอยากไปอันนั้นนะหมูเด้หมูไปอันนั้น พอเพิ่นนี่หาหลายได้ น้ำจักแพ็คบ่แพ็คน้ำบ่ฮู้จังเพิ่นเอามา
อืมเฮากับอันอันเอื้อยอยู่เมืองนอกแม่ใหญ่ลงไป
อืม
เอาน้ำลงไปนะก็
อืมทั้งเงินแน่
เออพ่อใหญ่เพิ่นทางเงินแหน่
อืม
อืมเรือนเจ้าก็เนาะแม่เฒ่าสะอาดสะอ้านดีอยู่หวะ
โอ้ย เขาพออีไม้ได้เห็ดให้ไม่ใหญ่ได้นี่
อืม
มันลงวางหันเด้นางเอ้ยมันลงแล้วพออีไม้มาเห็ดให้พวกไอติ้มมาเด้พออีไม้นั่นพออีจอยอีแจนั่น
อืม อืม อืมอืม
อืมเขาแล้วมาเห็ด
โอ้ต้มเห็ดเฟืองบ่นะ
แกงเลยนางเอ้ยอืม
แกงเอาห้วยบ่แม่นสุกแล้วบ่แม่ใหญ่
จังวะ
เบิ่งดูหั่นมันแต่เหิงเติบหั้นนะหั่นแกงสบายสมเสียวบ่
อืม ถ่ายเอามาใหญ่นี่เด้อถ่ายเอามาใหญ่นี่เด้อ
เอ อถ่ายอยู่เด้แม่ใหญ่ถ่ายอยู่นีุ่
อืมสาธ ไอ้เบิ่งกูแน่
อืม
ช้ำๆกูหอดที่ภาษา
อืม
อืมเลยเอ้ย
เออ
ถูกยากแท้นี่เรียกว่าควายกับบ่มีพี่ช้างกับบ่มี
อืมยายชูอยากมีเถอะงัวควายนั่นแม่เฒ่าเอ้ยมันลำบากเจ้าเฒ่าแล้วมันสิหาผู้เบิ่งบ่มี
อืม เออ เออบ่มีอีหลีหั่นแหละหัก
อืม
ให้ลูกให้หลานนี่แล้วพอได้ขานำกูนี่นางเอ้ยอืม
โอ้ยว่าเผื่อเจ้าของตายได้นี่พี่น้องเอ้ยแล้วมัน
โย ว่าแต่ความตายแล้วเฒ่าเลย
แกงเองนะบ่นี่นะ
อืมคืนนี่นางกะคู่เหยียดคู่เหยียดอยู่บ้านอันนั้นก็มาได้ผุนบ้านดงโพชีผุน
อืม
โพชีโพไส้ผุน
อืม
เขาก็มาสองคนผู้ชายอืมนั่งใกล้กันนั่นแหละ
เออเพิ่นแกงเห็ดเฟืองกินอืม
อืมเฮ็ดเพื่องแม่บอกอันนั้นแล้วมาหายแม่บอกพันว่านั่นแหละ
อืม อืม
อืม
และกินน้ำลูกน้ำหลานไปหั้นแหละยายเอ้ย
เออ กบเขียดกบหยังก็เข้าได้เขาก็มาหาอยู่อีหลีก็ไปอยู่ไปหากับแม่น้ำพุ่นน่ะ
อืม
อันแม่ใหญ่จังอืม
ยายอย่ามันเปื่อยโพด
กูว่าโอ้ยกูจะไปหาอีซุยเด้แต่เฮิงบ่ได้จมอยู่
อยากให้เฮามาถ่ายนี่บ่อยากให้เฮามาถ่ายบ่เด้ก็มาถ่ายแหละเด้นั่นนี่เออถ่ายก็คันเพิ่นเห็นเพิ่นอยากให้เพิ่นก็ฝากมาให้แม่เฒ่าเห็นบ่เพิ่นเห็นน้อยเดียวนี่เพิ่นอยากให้เพิ่นก็ฝากจุ้ยมาโลด
เออ ฉันสิไป อืมเออ เออเออสาธุ
เออ
ให้เพิ่นมั่นเพิ่นยืน
เออ
ให้เพิ่นหังเพิ่นมีมึงก็ให้หังให้มีเลยนางเด้อ
สาธ
เพิ่นุถ่ายเอาแม่ใหญ่นี่ให้ชูหังชูมีเพราะได้ให้กูอาศัยไผเพิ่ง
อืม
อันนี้เห็นแล้วบ่อาศัยลูกอาศัยหลานสิอาศัยไผนาง
อืม
อืมชูผู้อยู่นี่
ตาเจ้าน่ะเห็นหุ่งบ่ได้เห็นหุ่งไกลบ่แม่ใหญ่
เห็นไกลอยู่แล้วนาง
เออหากทอดแต่แข้งขาบ่ไปให้
อืมบ่ได้เป็นหยังได้ ฮักแต่นี่คืนนี่ก็คู่เหยียดคู่เหยียดคู่เหยียดอยู่หักอดเอานอนเม็ดหนึ่งก็บ่ได้นอนได้บ่ได้นอนเท้าเดียวนี่แล้วกินข้าวแล้วนี่ก็สินอนแล้วนี่
อืม อืม
อื้อ กับผีร่างสวนสองคน
อืม
นี่ไม่เท่าอีอันนี้
เอ้าแต่งผ้าขาวกินแม่ใหญ่
หาเข้ามาก่อนจะเข้าไปทางใดอีกแหละ
เออสิกินพร้อมกันกับหลานบ่
เออ
อืมถ้าลูกถ้าหลาน
นี่นะขั้นบุลุกก็ชอบค้าสีแทงโอ้ย หนาวหนาวผลลูก
เด้เขาเจ้ามาบอกกินวันเกิดบ่ไปบ่ซั้นนะ
ไป
อืม ไปลูกหลานเอาหยังให้กินก็กินแม่ใหญ่เอ้ยเฒ่าแล้ว
ไป เออ ลูกหลานแล
คือเจ้าว่าหั้นแหละแม่เฒ่ามีหยัง้ก็กิน
ว อืม
สิไปซ้ำ
ว่าโอ้ย
เอ
โอ้ยอยากไปหลินน้ำซุยเด้คิดอยู่ได้จะเฮิงเลยได้ซุยเอ้ย อยากไปหลินน้ำเขาเด้ว่ะ
อย่างบ่ได้ก็บ่ไปก็สร้างเราสิมาหาดอกเราสิมาเล่นนำดอกเออ
อืมย่างบ่ได้ได้นี่น่ะ นี่นี่นี่หัวเข่านี่กัน
อย่าย่างเอออย่าย่างไปพอเมื่อยก็มานะบางเทื่อเจ้าก็สิบ่เห็นเราเราบ่ได้อยู่เรือน
นี่ก็ได้ อืม เออแม่นอยู่อีนั่ง
เออเราออกไปสวนเราพู้นแม่ใหญ่เอ้ย
คุณละว่าเอ้ย
เราปลูกหมากโม่หมากแมวไปก็บ่เห็นดอก
อันพอพอมันก็ได้มีสื่อมีเสียงเพิ่นเงินหลายไปได้บุสามแสนแหละคือ
เงินเงินแสนหนึ่งบ่
เออแสนหนึ่งแสนห้าสิบคือว่า
อืม
คือว่าเนี่ยนี่แหละเพิ่นประกาศนะบักไอ้น้อยเฮ้ย
อืมอืม
อืมคือทั้งเทิงกะ มี อยู่ได้เลย
เออคันเราว่างๆเราสิลงมาเล่นเราสิลงมาถ่ายดอก
เออเอาครับ
คันเจ้าไปน่ะเจ้าสิบ่พ้อเรามืดเราจั่งมาเรือนนั่น
บ่บ่พ่อเออบ่พ่ออีหลีอีนั่งเลย
เออ
เอาบักฮัมมาหลิบน้ำในเด้อชู บักฮัมมาลูกมักอีนางเนาะ
แม่ยิงใดเออ
เออ
สิบ่พ้อเราเพราะเราเฮ็ดสวน
กูก็เห็นมึงตั้งแต่มึงขายเลข
<laughs>
เอาเงินให้พิษพุ่น <laughs> โอ้ยกลัว ใหญ่อ้วนคือพอคือพอใหญ่คำอ่อน
อืม เออแพงแม่นใช้เงินก็เดะ
เออ ไปเนาะอยู่ดีมีแห้ง
หมากกะบกเจ้านะยายเจ้าเก็บมาตากนี่
อืม
อืม
โอ้ยอึดยังได้นะโรงเรียนนี่หลายแท้ๆคุณหลบไปเก็บ
อืม เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย
มาจะเดินมาจะมาจะเด็กจะหน่อย มาลงกัน จะหน่อยหน่อยสิพาขึ้นอยู่
เมื่อก่อนเด้อเฮ้ยบัดนี้ เออเออ <laughs> บ่เคยเห็นเลยบ่ให้จับได้ <laughs> ป้าไปเมื่อบ่ลูกป้าเอาเงินให้เฒ่าแล้วล่ะเมื่อป้า ใช้
ติดรถติดรถ
เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยมาเห็นค่ะแต่อีตนลายอยู่พี่น้อง ผู้เฒ่าเนาะเฮาก็บ่ได้มาแท้นี่จักเฮือนไผเฮือนยาบ่จักดอกพี่น้อง ปะเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อจ้าเด้อ